ไปลงน้ำไป อันนั้นของของเราดูท้องฟ้า
โอ้ลึกอยู่ยกลึก
หนูลงไปก่อนหนูเดินนำน้ำลง นำหน้าน้องไปก่อน
อู้ลึกอยู่อ่ะน้องปังเอาเล่นแค่นี้แหละ
ให้น้องนั่งดูสิ ให้น้องนั่งแช่น้ำดู <laughs> คนจะจมน้ำเว้ย
แม่ลองดูก่อนนะ แม่ปล่อยแล้วนะ นู่นดูพ่อนู่น
ให้น้องนั่งดูดิให้น้องนั่งดู
นั่งได้ป่ะ ลองนั่งดูดิเดี๋ยวแม่จับให้
โอ้ดีนะแดดมันแบบ ไปไหนไม่รู้แดด จ้า
เดี๋ยวแม่มัดผมก่อน
หนูไม่มีอะไรติดตัวใช่ไหมคะ
มีแหวนอย่างเดียว
หรอมันไม่หายหรอก น่าจะเอากล้องมาตั้งวะ
นั่ง
นั่งแล้วนั่งแล้ว
เอง
สนุกกันดิ
กินไม่ได้นะ
ฉี่ฝรั่งฉี่ฝรั่ง <laughs> ทำไมต้องฉี่ฝรั่ง
เดี๋ยวแม่ถักเปียกัน เล่นเลยเล่นน้ำเลย ไหนลองนั่งดูดินั่งได้เปล่า อุ้ยลงน้ำแล้วเย็นขึ้นเยอะเลยอ่ะ
เย็นสิคะ
น้องปังไม่กลัวเนาะ
ไม่กลัวน้ำ
อุ้ย แม่เปียกแล้ว
พี่มีที่นั่งด้วยแหละ
นู่นไปหาพ่อไปเดินไปหาพ่อ เดินดิเดินไปหาพ่อดิค่อยๆเดินไป
<laughs>
เอ้ยค่อยเดินไป
จมน้ำจมน้ำจมน้ำ กลัวไหม กลัวไหม
เก่งมากระวังระวัง
ขึ้นนั่งนี่
เลยไม่ได้เปลี่ยนแพมเพิร์สให้ลูก
ลงอย่างนี้แหละแล้วค่อยเปลี่ยน
อุ้ย ไกลตอด
ไม่ค่ะเสื้อมันถูหิน เป็นไง
มีปลาด้วย
ฮะมีปลาด้วยเหรอ
ลูกปลา
ไหนปลา โอ้นี่ไงนี่ไง
น้องปลาระวังตก
มีปลาด้วย นี่ก็มีปลา
อ่ะเดี๋ยวแม่มัดเปียให้ก่อน อยู่นิ่งๆนะ
พี่เปิ้ลพลาดแล้วว่ะ พี่เปิ้ลพลาดแล้ว
ต้องเอาโทรศัพท์หนูมาโทรอ่ะ เห็นแกโทรมาอยู่นะ เขาอยากมาอยู่ ไหนแม่ดูหันหลัง หันหลัง หันหลัง อ่ะนั่งเลยนั่งเลย นั่งสิ
<laughs> น้องกลัวจมน้ำอ่ะ
เอาแม่
เออ เยี่ยมลูกเยี่ยม
เก่งมาก
<laughs> น่ารัก เออ ท่าอะไรของเรา จับโยนลงน้ำ
หนูเปียกแต่แค่ข้างล่าง
<laughs> รู้นะมีน้องมาด้วยนะ
มีน้องมาด้วย
น้องจับปลานะ
เล่นกับน้องปะ เล่นกับน้องไหม เล่นกับน้องปะ
เนื้อมีปลาด้วย ปลาอะไรปลาซิว
เล่นกับน้องปะ
โอ้โห กระโดดลงเลยเหรอ
เย็นเย็นชื่นใจ
มีเพื่อนเว้ยมีเพื่อนเว้ย
น้องใส่น้องมีเสื้อน่ารัก ปังใส่
<laughs>
ชื่ออะไรนะชื่อน้องปาง อันนี้ปันปัง อ๋อ มาจับมือน้อง
น้องพร้อมที่จะเล่น
จะจับน้องเมื่อกี้
อะไร แล้วทำไมคนนี้ไม่เล่น <laughs> โบกมืออะไรเรา
มาเว้ยมาเว้ย
<laughs> พาไปลอยน้ำสักดอกหนึ่ง ได้ อยากเอาเรืออะไรมาเล่นไหมนางงามเรือเท่าไหร่วะ ไม่เอาเนาะ ไม่เอาดีกว่าเรือมันเดี๋ยวจมปอมแปมมา <laughs> เขายังไม่ชินนะ
ลูกชอบ
นะ เขายังไม่ชินเขายังไม่ชิน เอ้ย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 
อะไรอ่ะ
กลัวน้ำเหรอ นะพิษสุนัขบ้า
อ่ะหนูลองนั่งดิลองนั่งดูมันไม่จมมันลอยเนี่ยลูกใส่เสื้อนี่อยู่
ขาลอยเมื่อไหร่กลัวนะ
โอ้ยโดนปากลูก
<laughs> โอ้โห คนนั้นพร้อมจะลงน้ำอ่ะ พร้อมที่จะวิ่งลงน้ำอ่ะ
อยู่ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ แม่อยู่ตรงนี้
เย็นไหมทีนี้ <coughs> โอ้ย
ลูกจะลง
หนูอุตส่าห์แต่งหน้ามาเหรอคะ เย่เละหมดเลย ถ้างั้นก็อยากให้หน้าลง
เอ้ยเอาไว้เอาไว้ แล้วมานั่งแม่ทำไม โอ้ย
น้องอยากนอนลงเหรอ ไปถ่ายพอละ แบตมันจะหมด ต้องเอาไปชาร์จ เดี๋ยวแบตไม่พอขับรถกลับบ้าน เย้